พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดสุวรรณดารารามอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ริมป้อมเพชรเดิมชื่อว่าวัดทองต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะวัดทั้งหมดจึงถือว่าเป็นวัดประจำราชวงศ์จักรีลักษณะสถาปัตยกรรมของวัดตัวโบสถ์จะตกท้องช้างทำให้คล้ายท้องเรือสำเภาซึ่งเป็นการเปรียบพระพุทธศาสนาดั่งนาวาธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของโบสถ์สมัยอยุธยาภายในวัดมีจิตรกรรมฝาผนังรูปยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชต้นฉบับที่เคยเห็นกันในหนังสือเรียนวาดโดยพระยาอนุศาสตร์จิตรกรจิตรกรเอกของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกด้านบนของผนังภายในพระอุโบสถรายล้อมไปด้วยภาพเทพพนมนับร้อยองค์ลอยอยู่ในวิมานที่มีขนาดลดหลั่นกันตามระยะใกล้ไกลตามลักษณะของทัศนียภาพแบบตะวันตกที่เคยมีการวาดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ส่วนด้านล่างของผนังเป็นภาพเรื่องราวของมหาเวสสันดรชาดกและสุวรรณสามชาดกจากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังพระวิหารทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินราชจำลองพระประธานประจำพระวิหารทั้งนี้ปัจจุบันวัดสุวรรณดารารามมีพระเมธีวชิรธาดาเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์จำพรรษาสิบห้ารูปต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารตั้งอยู่ตอนท้ายบนเกาะลอยน้ำพระราชวังบางปะอินโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นพระอารามสำหรับทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานประทับที่พระราชวังบางปะอินโดยมีพระอุโบสถสถาปัตยกรรมแบบโกธิกศิลปะสมัยกลางของยุโรปเลียนแบบโบสถ์คริสต์ภายในประดิษฐานพระประธานนามว่าพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสที่บริเวณฐานชุกชีสร้างเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนฝาผนังพระอุโบสถด้านหน้าพระประธานมีพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้าประดับด้วยกระจกสีภายในบริเวณวัดยังมีหอพระคันธรราชพระพุทธรูปยืนปางขอฝนหอพระพุทธศิลาประดิษฐานพระพุทธศิลาปางนาคปรกฝีมือช่างขอมอายุนับพันปีที่อัญเชิญมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมรูปทรงม้าสุสานสวนหินดิษกุลอนุสรณ์สำหรับประดิษฐานพระอัฐิของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเจ้าจอมมารดาชุ่มในรัชกาลที่สี่และอัฐิของราชสกุลดิศกุล ต้นพระศรีมหาโพธิ์หน้าพระอุโบสถที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงปลูกพระตำหนักสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ประทับขณะทรงผนวดและจำพรรษาที่วัดนี้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก รวมไปถึงกุฏิสงฆ์และหอพระไตรปิฎกโดยหมู่อาคารต่างๆล้วนเป็นศิลปะแบบตะวันตก จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังมณฑลพิธีถวายผ้าป่าหน้าพระอุโบสถทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงพาดผ้าไตรระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงพระอารามทรงวางผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพระราชวชิรสารสุธีอเนกมนุนโยเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติพิจารณาผ้าป่า ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษา ยี่สิบห้า รูป สามเณร หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รูป